สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะชัดก็มีเทคนิคดีๆมาบอกทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ชัดจะมาบอกวิธีการใส่เพลงลงไปในนาฬิกา Garmin Forerunner สองสี่ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดจาก Garmin ค่ะ และรุ่นนี้นะคะของเขาเป็นรุ่น Music ค่ะ สามารถใส่เพลงลงไปในนาฬิกาได้ถึง ห้าร้อย เพลงเลย แล้วก็สามารถฟังเพลงจากนาฬิกาได้เลยโดยไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์มือถือค่ะ ทีนี้การออกกำลังกายของเราก็จะได้สุนทรียภาพวิ่งไปฟังเพลงไปรับรองว่าออกกำลังกายสนุกแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการลงเพลงลงในนาฬิกานะคะ เรามีอุปกรณ์ สาม อย่างที่ต้องเตรียมค่ะ อย่างแรกเลยคือนาฬิกาของเรานั่นเองนะคะ และอย่างที่สองค่ะ สายชาร์จค่ะ ตัวนี้เราจะเอามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่สามของเรา การลงเพลงของเราต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องลงเพลงผ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีการลงเพลงในนาฬิกากันเลย ค่ะเมื่ออุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยคือเข้าไปโหลดโปรแกรม Garmin Express ในคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยให้เราเข้าไปที่เว็บของ Garmin นะคะ แล้วก็ search คำว่า Garmin Express ค่ะ เขาจะมีให้ดาวน์โหลดทั้งสำหรับ Mac แล้วก็ Windows นะคะ มา search เจอแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ เมื่อโหลดโปรแกรมเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปติดตั้งเขาเลยค่ะ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ดับเบิลคลิกกดเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ แล้วก็กดติดตั้งตามขั้นตอนที่เขาบอกได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดเข้าไปที่โปรแกรมเขาได้เลย เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราโหลดโปรแกรม Garmin Express มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราโหลดโปรแกรม Garmin Express ลงในคอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเชื่อมต่อนาฬิกาเข้ากับคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยใช้สายชาร์จแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เชื่อมต่อเขาเข้าด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Garmin Express ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ให้สมัครสมาชิกลงในโปรแกรม Garmin Express ก่อนค่ะ และสำหรับใครที่มีข้อมูลลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ sign in ลงไปในโปรแกรมเลยค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ Connect กับนาฬิกาค่ะ ของชัดเป็น Garmin Forerunner สองสี่ห้า ก็เลือกชนิดของนาฬิกาซิงค์กันได้เลยค่ะ เมื่อซิงค์โปรแกรมกับนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลือกมาที่ Music ค่ะ จากนั้นก็เลือก Song ค่ะ แล้วเราก็เลือกเพลงที่ต้องการลงในนาฬิกา โดยคลิกที่ชื่อเพลงได้เลยค่ะ เราสามารถ search หาเป็นชื่อศิลปิน อัลบั้ม หรือว่า song ก็ได้นะคะ เมื่อเลือกเพลงที่ต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลือก Send to Device จากนั้นก็รออัปโหลดสักครู่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้โปรแกรมเขาจะบอกว่า transfer complete ค่ะ ให้กดโอเคค่ะ หลังจากที่เราลงเพลงลงในนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการจับคู่กับหูฟังนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราอย่าลืมว่าเราต้องใช้หูฟัง bluetooth นะคะ แล้วก็ให้หูฟังเขาเปิดอยู่ในโหมด pairing ไว้ค่ะ ไม่งั้นนาฬิกาของเราจะหาไม่เจอนะคะ วิธีการค้นหาหูฟังของเราก็คือให้กดค้างไปที่ปุ่มซ้ายล่างค่ะ แล้วนาฬิกาเขาจะขึ้นมาให้เชื่อมต่อกับหูฟังนะคะ เราก็เลือกเชื่อมต่อได้เลยค่ะ อย่าลืมว่าในขั้นตอนนี้เราต้องเปิดหูฟังให้อยู่ในโหมด pairing ไว้นะคะ ไม่งั้นเขาจะหาไม่เจอค่ะ โอเค เจอแล้วเราก็กดตกลงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ฟังเพลงจากนาฬิกาได้แล้วนะคะ ผ่านหูฟัง bluetooth ของเราค่ะ ในขณะที่อยู่ในโหมดเล่นเพลงนะคะ เราก็สามารถกด play ได้เลยค่ะ ที่ปุ่มตกลงค่ะ หรือจะกดหยุดเพลงก็กดปุ่มตกลงเหมือนเดิมค่ะ หรือในขณะที่เราออกกำลังกายอยู่นะคะ เราก็สามารถเข้าโหมดฟังเพลงได้เลยค่ะ เพียงกดที่ปุ่มซ้ายล่างค้างไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถเลือกเปลี่ยนเพลงได้เลยโดยกดเลื่อนลงค่ะ และในขณะฟังเพลงนะคะ เราสามารถเลือกเมนูต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของฉันนะคะ ระดับเสียงค่ะ เพลงก่อนหน้า ให้เล่นซ้ำนะคะ แล้วก็หรือว่าสลับทั้งหมดก็ได้ค่ะ ทีนี้การออกกำลังกายของเราก็จะสนุกเพราะว่ามีเพลงเล่นให้ฟังระหว่างการออกกำลังกายแล้วค่ะ